กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมวีระศักดิ์ โควสุรัตน์สมาชิกวุฒิสภา ที่จริงสาระที่ผมจะใช้ในการอภิปรายนั้นเนี่ยมีท่านสมาชิกก่อนหน้าได้อภิปรายไปเป็นส่วนใหญ่แล้ว ผมเพียงแต่อยากขอเวลาเพียงสั้นๆเท่านั้นเองครับที่จะยืนยันว่า ในหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการที่ทางรัฐบาลเสนอมาในวันนี้เป็นหลักการที่ดีแล้วเพื่อการปรับปรุงให้การบริหาร งานของตัวกองทุนบำเหน็จบำนาญของข้าราชการซึ่งจะต้องรักษาให้มีความมั่นคง อยู่ไปได้ยาวนาน ให้สามารถทำต่อไปได้อย่าง ไม่บกพร่องอย่างไรก็ดีข้อห่วงกังวลก็คงจะอยู่ในประเด็นเรื่องการที่จะไปเพิ่มเติมหลักเกณฑ์การอนุญาตให้สมาชิกสามารถขอรับเงินจากกองทุนไม่เกินร้อยละสามสิบ ของเงินสะสม เงินสมทบและผลประโยชน์ตอบแทน เพื่อเอาไปใช้ในการจัดหาที่อยู่อาศัย อันนี้จะเป็นเงินก้อนที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ และถ้าออกไปแล้วอาจจะไปก่อให้เกิดผลกระทบต่อสภาพคล่องของตัวกองทุนบำเหน็จบำนาญของข้าราชการได้ ตัวผมเองไม่ได้อยู่ในกองทุนของกบขครับไม่เคยได้รับสิทธิประโยชน์ แต่ถ้ามองจากฐานะบุคคลภายนอก เราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นจึงอยากจะอภิปรายเพื่อเป็นหลักฐานไว้ในสภานี้แห่งนี้ว่าในชั้นรับหลักการสภาอาจจะรับหลักการไปได้ในชั้นวุฒิสภา แต่ในชั้นกรรมาธิการผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ต้องใคร่ครวญให้หนัก ว่าจะยังคงยอมให้มีบทบัญญัติแบบนี้อยู่ในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้หรือไม่ก็ฝากเป็นประเด็นให้กับท่านคณะกรรมาธิการที่จะมีการตั้งในวาระถัดไปได้ใช้เป็นประกอบการพิจารณาขอบพระคุณครับท่านครับ